ที่สื่อไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเป็นพระราชอำนาจ จะไปก้าวล่วงอะไรหรือไม่ คำตอบคือจริงครับเป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ แต่ว่ากฎหมายก็บอกว่าการยุบสภาให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา คำถามคือใครเป็นคนนำเสนอ อยู่ดีๆกฤษฎีกามันจะลอยขึ้นไปไม่ได้มันต้องมีคนนำเสนอและคนนั้นต้องรับสนองพระบรมราชโองการ คนนำเสนอก็คือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็นำเสนอไป เสนอว่าเออเหตุผลอะไรที่ควรยุบสภา แล้วก็สุดแต่เป็นพระบรมราชวินิจฉัยซึ่งเราไม่ไปก้าวล่วงไม่ได้ อย่างเนี้ยก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ ที่เราคิดว่า มันน่าจะไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ก็ให้ ท่านท่านทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ท่านลองคิดดูว่าเออท่านจะทำยังไงคิดว่าเหมาะสมไหม